สวัสดีครับ KP Pro Superbike นะครับ วันนี้ก็พามาดูรถเข้าใหม่กันอีกคันหนึ่งนะครับ คันนี้จะเป็น Harley Davidson นะครับ Softail Slim FLS นะครับ คันนี้จะเป็นสเปค 1 HD นะครับ ปี 2014 นะครับ คันนี้เนี่ยเลขไมล์วิ่งมาแค่ 5,900 เท่านั้นนะครับ สวยๆเลย สภาพสวยจริงๆนะครับสำหรับคันนี้ ลองดูสภาพรถรอบๆก่อนนะครับ คันนี้ส่วนใหญ่เนี่ยที่เจอในท้องตลาด ส่วนใหญ่จะวิ่งเยอะทั้งนั้นเลยนะครับ มีคันนี้ที่เห็นมาเนี่ยวิ่งน้อยที่สุดแล้วนะครับ ที่เราเคยได้เข้ามา แล้วก็มาพร้อมกับของแต่งรอบคันเลย ได้ไปเนี่ยผมคิดว่าน่าจะแทบไม่ต้องแต่งอะไรแล้วนะครับ เดี๋ยวเราพามาดูของแต่งกันนะครับ อย่างแรกเลยจะเป็นท่อ Vance and Hines นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว Vance and Hines Competition นะครับ 2 into 1 นะครับ Powder Coat สีดำมาเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็กรองตัวนี้จะเป็นกรอง Roland Sands นะครับผม สายหัวเทียนจะเป็น Screaming Eagle นะคันนี้นะครับ มี crash bar มาให้เรียบร้อยนะครับ มาดูชุดด้านบนตรงนี้นะครับ ปลอกแฮนด์นี่ก็เป็นปลอกแฮนด์ Roland Sands นะครับ กระจกมองข้างก็เป็นกระจกมองข้างแต่งแล้วนะครับ ชุดแฮนด์ตัวนี้จะเป็นแฮนด์ตัวยกสูง 12 นิ้วนะครับ ข้างหน้าก็จะมีพวกกันล้มล้อหน้านะครับที่ติดมาให้เรียบร้อย นะครับ มีตัวครอบโช้คตัวนี้มาให้แต่งเรียบร้อยนะครับผม พามาดูด้านข้างนะครับ แล้วก็ด้านหลังตัวนี้จะเป็น ตัวที่ยึดป้ายทะเบียนเป็นของแต่งและยึดด้านข้างนะครับ ไฟท้ายตัวนี้ก็เปลี่ยนมาใหม่แล้ว จะเป็นไฟที่ติดกับตัวบังโคลนเลย นะครับ ยางตัวนี้ก็จะเป็น ยางของ Avon Cobra หน้าหลังเลยนะครับผม ใหม่จริงๆครับคันนี้ นะครับ ถ้าใครหาอยู่อยากให้ลองเข้ามาชมกันดูนะครับ หรือว่าจะ วิดีโอคอลแล้วก็ขอคลิปกับทางเราก็ได้เหมือนกันนะครับ ราคา คันนี้นะครับ เราตั้งขายอยู่ที่ 699,000 บาทนะครับ จัดไฟแนนซ์ได้สูงสุดถึง 600,000 บาทนะครับ ถ้าลูกค้า เครดิตดีนะครับ ผ่อนได้นานสูงสุด 5 ปีนะครับ แล้วก็ตอนนี้มีโปรโมชั่นดอกเบี้ยเนี่ยเริ่มต้นที่ 4.5 เท่านั้นนะครับ ถ้าใครสนใจยังไงก็ติดต่อเข้ามาตามเบอร์โทรหรือว่าไลน์ที่ทิ้งไว้ด้านล่างได้เลยนะครับเดี๋ยวเราลองมาพามาฟังเสียงเครื่องกันดูก่อนนะครับ เสียงโหดมากๆนะครับสำหรับคันนี้นะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ อยากให้รีบลองเข้ามาดูนะครับ เข้ามาดูตัวจริงกันก่อน หรือว่าจะวิดีโอคอลก็มาก็ได้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่กับคันหน้านะครับผมขอบคุณมากครับ